สวัสดีค่ะทุกคน大家好欢迎大家来看 Xingxing Family ซิงโดนผมมาแล้วซิงซิงสวัสดีครับทุกคนยังสวัสดีครับ วันนี้ตี๋จีนนะครับ วันนี้เป็นตี๋จีนนะครับ โอเคไป สวัสดีครับทุกคน ไหน Xingxing Family ไหนซิงซิงใครชื่อซิงซิงนะเซเจียวซิงซิงโอเคค่ะทุกคนพอละเดี๋ยวให้ซิงซิงไปเล่นกับป๊าป๊าอ่ะไปเกินมาป๊าหวาน โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะหม่าม้าพามาอีกแล้วนะคะ เห็นเปิดคลิปด้วยซิงซิงนะคะใส่ชุดจีนเนาะพาก็จะไม่พ้นอะไรไปได้เกี่ยวกับเรื่องจีนๆนะคะ ให้ทุกคนได้รู้ว่าแบบว่า มารยาทของคนจีนนะคะ บนโต๊ะอาหารเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้พาจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะการที่พา อยู่กับสามีนะคะ มาประมาณ 8 ปีแล้วเนาะคบกันมา 8 ปีแล้วพาก็ถือว่าเยอะไหมทุกคนพาก็ไม่ได้ว่า คบมามากนานกว่าคนอื่นหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า คือพาก็พอจะรู้วัฒนธรรมบ้างนิดๆหน่อยๆของคนจีนนะคะ ว่าเราก็ พอจะรู้บ้างแหละว่ามันเป็นยังไงบ้างในเรื่องมารยาทของการทานอาหารนะคะ แล้วก็มารยาทบนโต๊ะอาหาร การทำกับข้าวการอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้พาจะมาบอกหมดเปลือกเลย ก็คืออย่างพอเวลาอันนี้นะคะ คือที่พาอยากจะมาลงคลิปนี้เพราะว่าเผื่อใครที่ทำธุรกิจกับคนจีนเนาะหรือไม่ก็คนที่ไปเรียนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีเพื่อนคนจีน มีครอบครัวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะได้ทำตัวถูกเนาะว่าเราจะทำตัวยังไงอะไรยังไง เวลาเราไปทานข้าวกับเขา ก่อนอื่นพาต้องขอบอกก่อนนะคะว่าที่จีนเนี่ยเวลาที่เราถ้าเราเชิญแขกมาบ้านเราเนาะเวลาเราทำอาหารนะคะ ถ้าโดยหลักทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีกำหนดหรอกเนาะว่าจะอาหาร กี่ชนิดกี่อะไร ซึ่ง อันเนี้ยพาเอาจากประสบการณ์บ้านสามีเนาะแล้วก็จากสามีตัวสามีเองนะคะ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แบบว่าระเบียบแบบแผนอะไรกันสักเท่าไหร่เนาะอย่างเช่นอาหารบนโต๊ะเนี่ยเขาก็จะมี แบบว่าประกอบไปด้วยนะคะ ประกอบไปด้วยผักนะคะ ผัดผักนี่คือต้องยืนพื้นเลยนะคะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขานิยมกินผักเนาะ เขาจะเรียกว่าชิงช่ายนะคะคือเหมือนกินเพื่อแบบ เหมือนกินเพื่อตัดเขาเรียกว่าอะไรนะกินเพื่อตัดความแบบมันความอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งในผักก็มีมัน <laughs> แล้วก็มีน้ำซุปนะคะน้ำซุปเนี่ยส่วนมากเขาจะกินปิดท้ายนะคะคือซดปิดท้ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อสัตว์นะคะก็คือขาดไปไม่ได้เนาะก็คือเนื้อสัตว์เนาะซึ่งที่จีนเนี่ยถ้าเราไปกินกับแบบ คนที่เรา เขาเรียกว่านะคือคนถ้าไม่ใช่แบบไปกับที่บ้านนะถ้าไปกับพวก ที่ทำธุรกิจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเนี่ยเขาจะสั่งกลับมาเยอะมากนะคะทุกคนเขาจะกลัวไม่พอคือแบบสั่งเยอะ มากๆอ่ะแบบเหมือนให้มันเต็มโต๊ะเลยอะไรอย่างงี้คือเขากลัวว่าเหมือนเลี้ยงดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่เราเขาจะไม่ค่อยเสิร์ฟข้าวนะคะคือเขาจะกินเขาจะเน้นกับกันนะเนาะกินกับข้าวมากกว่านะคะก็มีบ้างที่กินข้าวแต่ว่าก็คือแบบเหมือนสไตล์โต๊ะจีนนะทุกคนคือข้าวเนี่ยจะแบบเรียกมาทีหลังๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ไม่ค่อยกินข้าวอ่ะแล้วก็พาอยากจะบอกว่า เวลาที่เรานั่งนะคะนั่งโต๊ะเนาะมันก็จะมีหัวโต๊ะใช่ไหมคะเวลาเรานั่งหัวโต๊ะเนี่ยคือคนที่ ใหญ่ที่สุดนะคะของบ้านก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นหลิงเต่าหลิงเต่าคือเป็นพวก เจ้านายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นเหมือนผู้นำเป็นเจ้านายเป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดนะคะคือเขาจะให้นั่งตรงหัวโต๊ะนะคะตอนพาเรียนเนี่ยพาเคยเรียนตอนมหาวิทยาลัยเนาะว่ามันจะมียิบย่อยกว่านั้นอีกนะว่าคนไหนต้องนั่งตรงไหนตรงไหนแต่ว่าแฟนพาสามีพาเนี่ย บอกว่าในเวลาชีวิตจริงนะคะในชีวิตจริงคือไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้เป๊ะตาม วัฒนธรรมการกินอาหารเขาขนาดนั้นเนาะก็คือเหมือนประมาณว่า ตามสบายอะตามสะดวกสบายแต่ว่าก็คือหัวหน้าบ้านเนี่ยหัวหน้าของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นบ้านสามีก็จะเป็นพ่อเขาใช่ไหมคะเป็น พ่อปู่เนาะก็คือจะนั่งตรงหัวโต๊ะนะคะแล้วก็พาแล้วก็สามีแล้วก็แม่ย่าแล้วก็ลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็หัวโต๊ะก็จะเป็น พ่อปู่นะสำหรับบ้านพานะโอเค แล้วก็มาถึงวิธีการทานนะคะก็คือเราอะเวลาเราทานเนาะเราก็เขาก็จะให้จับตะเกียบใช่ไหมเพราะว่าที่จีนเนี่ยจะใช้ตะเกียบแล้วก็มีช้อนนะคะเดี๋ยวพาจะขึ้นไว้ให้เพราะว่าพาเนี่ยบ้านพานะไม่มีช้อนแบบนั้นเนาะเขาจะเรียก ทางสาวนะคะทางสาวคือเป็นช้อนซุปเนาะเวลาเรากินซุปคือเวลากินซุปเนี่ยถ้าให้มีมารยาทบนโต๊ะอาหารจริงนะคะเราจะใช้ช้อนนะคะช้อนซุปตักกินเนาะแต่ว่าช้อนซุปเดี๋ยวพาจะขึ้นไว้ให้แล้วก็แต่ว่า ถ้าเป็นที่บ้านอย่างเงี้ยถ้าเป็นที่บ้านอยู่กันเองที่บ้านโดยที่ไม่มีแขกไม่มีอะไรอย่างเงี้ย บ้านพ่อปู่แม่ย่าพาก็จะใช้ตักใส่ถ้วยแล้วก็ซดเลยนะคะ ซดเลยแต่ว่าเรื่องเสียงเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยพาก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะมีมารยาทหรือไม่มีแต่ว่า บ้านสามีเนี่ยเขากินเขาก็จะแอบมีเสียงนิดนึงอะทุกคนแบบว่า ซูดแบบซูดอะแบบพาด้วยความที่ว่าพารู้สึกว่ามันเป็นเพราะว่าน้ำซุปเขาร้อนด้วยนะมันก็ถ้าเราแบบ ยังไงอะถ้าแบบไม่ซดอย่างนั้นอะมันจะแบบลวกปากอะเหมือนเขาแบบคล้ายๆกับเป่าไปด้วยแล้วก็ซูดไปด้วย ซูดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วิธีการจับตะเกียบนะคะก็คือจับปกตินี่แหละไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเรากินอิ่มนะคะเดี๋ยวพาจะขึ้นรูปไปให้นะถ้ากินอิ่มเราเอาตะเกียบของเรามาวางไว้ที่โต๊ะนะคะวางคู่กันที่โต๊ะเดี๋ยวพาจะขึ้นรูปไปให้ว่าเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเรายังไม่อิ่มนะถ้าเรายังไม่อิ่มเราก็เอาตะเกียบวางไว้บนถ้วยของเรานะคะ แล้วเวลาเราทานอาหารเนาะถ้าเกิดทานอิ่มแล้วนะคะสมมุติถ้าเราทานอิ่มแล้วในบ้านนะในบ้านในครอบครัวสามีพาอย่างเงี้ยพาก็จะบอกเขาว่า我饱啦你们慢慢吃你们慢慢吃ก็คือแปลว่าพวกคุณค่อยๆกินนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้คือในบ้านนะคะก็คือในบ้านเนี่ยเราทำวิธีนี้ได้เราคือลุกไปก่อนได้แต่ว่าถ้าเราไปกินกับพวก เจ้านายพวกแบบเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนมากเนี่ยเขาจะ คุยก่อนนะคะคุยกับคนที่ยังนั่งทานอยู่ก่อนนะคะเพราะเขาจะยังไม่ลุกไปไหนนะคะเพราะว่ามันเป็นการเสียมารยาทอย่างหนึ่งเนาะคือเขาจะคุยกันก่อนแล้วก็คนจีนเนี่ยเขาจะมีวิธีการ ชนแก้วนะคะก็คืออย่างฝรั่งก็เป็นอีกแบบนึงแต่ที่จีนเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึงเมื่อก่อนเนี่ยพาเคยเรียนตอนมหาวิทยาลัยคือเรียนเรื่องมารยาทเรียนเรื่องเนี่ยการเข้าสังคมต่างๆนะคะคือพาจำได้ว่าเหมือนใครที่ มากกว่านะคะเป็นแบบเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย เหมือน เขาบอกว่าเขาจะให้ชนแก้วนะคะชนแก้วสูงกว่าแต่ว่าในความเป็นจริงนะคะแฟนพาบอกว่าสามีพาบอกว่า ในความเป็นจริงถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานกันไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรนะคะก็คือชนปกตินะคะทุกคนก็เอาแก้วมาแล้วก็การเปยคือจีนเขาจะใช้คำว่าการเปยนะคะ เดี๋ยวนะ ก็ชนนี่อันนี้แก้วนะก็อันนี้ก็เป็นอีกแก้วหนึ่งก็แบบการเปยแค่นี้นะคะคือไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรเลยแล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าผู้มีอาวุโสนะคะหรือว่าคนแก่เวลาเราไปร่วมงานวันเกิดหรือว่าเป็นงานแต่งงานแล้วมีคนมีอายุกว่าเรานะเราก็ใช้วิธีนี้นะคะคือจับสองมือนะจับสองมือแล้วก็แบบเหมือนโค้งคำนับอย่างเงี้ยอันนี้คือวิธีการที่เรามีผู้สูงอายุนะคะอยู่ด้วย แต่ว่าโดยเพื่อนร่วมงานแล้วต่อให้เป็นผู้จัดการหรืออะไรเงี้ยก็เหมือนเขาเรียกแฟนเขาบอกว่ามันเป็นทรงตี้อะทรงตี้ก็คือแบบเป็นพี่น้องเพื่อนร่วมงานกันก็อย่างนี้เลยชนแก้วอย่างนี้เลยแบบว่าการไปปุ๊บแล้วก็กินนะคะโดยปกติเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเหล้าเป็นอะไรกันเนาะก็คือเขาจะกินหมดแก้วจริงๆนะคะแต่ว่าโดยภาพอย่างพาก็จิบพอเป็นมารยาทนะคะไม่หมดคือแบบไม่ได้ บ้าบิ่นแบบพวกเขานะคะคือถ้าเกิดเป็นพวกเขากินเหล้ากินเบียร์ก็จะหมดแก้วเลยก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพาเนี่ยก็พาไม่ค่อยกินอะไรพวกนี้เนาะพาก็ ทีละนิดนิดหน่อยๆกินทีจิบทีพอเป็นพิธีนะคะก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการเสียมารยาทนะคะ แต่ว่าก็คือถ้าหมดก็คือเป็นเหมือนให้เกียรติเขาอะไรอย่างนี้มากกว่าอันนี้นะคะก็เป็นวิธีมารยาทพื้นฐานเนาะบนโต๊ะอาหารนะคะของจีนว่าเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะแล้วเรื่องการเคี้ยวเสียงดังเนี่ยคือคนจีนเขาเป็นคนนิสัยอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะแบบว่ามันเคี้ยวจับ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 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ติดมาเขาทุกอย่างเขาก็ใช้ตะเกียบหมดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคีบคีบคีบมันอาจจะแบบว่ามีที่คนไทยเรารู้สึกว่ามันดูไม่มีมารยาทนะคะพาก็ บางทีเนี่ยพามาถ่ายคลิปเนาะพาก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเหมือนเปิดมุมมองใหม่ให้ทุกคนได้รู้อีกมุมหนึ่งของจีนนะคะในทางด้านที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะในส่วนตัวของพานะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อย่างพาบางทีมันอาจจะมองว่าเป็นเรื่องแปลกนะอ๋อแล้วอีกอย่างนึงนะคะทุกคนคือที่จีนเนี่ยพาบอกไว้ก่อนว่าวัฒนธรรมการกินของเขาเนี่ยเวลาเขากินเศษอาหารนะคะถ้าร้านนั้นนะคะไม่มีจานนะคะไม่มีจานมาใส่เศษอาหารให้บนโต๊ะนะคะหรือว่าไม่มีถังขยะนะคะคนจีนจะนิยมเอาเศษอาหารวางไว้บนโต๊ะเลยนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของที่นู่นนะคะเพราะว่าในเมื่อร้านอาหารไม่มีที่ ไม่มีจานมาเพื่อที่จะให้เราแยกเศษอาหารเรานะคะเขาก็จะใช้เขาจะไม่เอาไปใส่ในจานตัวเองนึกออกปะคืออย่างคนไทยเนี่ยเราจะมีนิสัยว่าถ้าสมมติเรากินกุ้งเนาะเราแกะกุ้งแล้วก็เปลือกกุ้งไว้ขอบจานใช่ไหมคะหรือว่าอะไรที่เราไม่กิน เราก็จะเขี่ยๆไว้ที่ขอบจานของตัวเองนะคะแต่คนจีนเนี่ยคือถ้าเขาไม่กินหรือเป็นพวกกระดูกหมูเป็นพวกเปลือกกุ้งเขาก็จะเอาไปทิ้งไว้บนโต๊ะนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งไว้บนโต๊ะนะอย่างบ้านสามีพาเนี่ยเขาก็มีจานรองนะคะจานทิ้งเศษขยะรองแต่ว่า เพื่อนอันนี้เพื่อนสามีเป็นคนบอกว่าถ้าไม่มีเธอก็วางทิ้งไว้ที่บนโต๊ะเลยเพราะว่าในเมื่อเขาไม่มีให้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมารวบทีเดียวนะคะโดยที่ปกติเวลาเราไปกินโต๊ะจีนที่จีนก็คือเป็นพวกร้านอาหารอย่างเงี้ย โต๊ะเนี่ยมันจะคลุมด้วย ผ้าบางทีมันจะเป็นคลุมด้วยแบบว่าผ้าที่เขารวบแล้วทิ้งเลยอะทุกคนแต่ว่าบางทีก็จะเป็นคลุมด้วยผ้าที่เอาไปซักนะคะคือเขาก็เหมือนจะซักกับโรงงานอีกทีนึงอะไปแบบเหมือนโรงงานซักผ้าพวกนี้แล้วก็โรงงานที่ซักล้างอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้ล้างที่ร้านเขาเนอะไม่ได้แบบว่ามานั่งล้างนะเขาก็จะไปส่งไปโรงงานพวกนี้ก็จะมีเครื่องซักเลยโดยเฉพาะนะซึ่งเขาก็จะรู้สึกว่ามันสะดวกเขาก็หอบไปเลยแล้วก็ค่อยไปเทขยะทิ้งแล้วก็เอาผ้าไปซักอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้คือเป็นอีกทริคนึงเนาะสำหรับที่เวลาใครไปจีนก็จะได้รู้เนาะว่าเฮ้ยเขามีวัฒนธรรมมีมารยาทการกินบนโต๊ะอาหารอะไรยังไงบ้างนะพาก็พอจะรู้มาในแค่นี้เนาะประมาณนี้ดีกว่าพอประมาณนี้ดีกว่าเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยพาก็ ทำตามนะคะ <laughs> ทำตามสามีเนาะคือสามีทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้น ก็คือคนจีนเขาทำยังไงเราก็แอบแอบดูเขาแล้วเราก็แอบแอบถามสามีเรา ซึ่งสามีพาบอกว่า โดยปกติเนี่ยคือถ้าเราเป็นคนทั่วไปเป็นแบบไปร่วมงานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบโอ้ยเจ้านายแบบว่าอยู่ระดับสูงมาหรือว่าเป็นคนแบบมีเป็นแบบผู้นำมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันก็ธรรมดานะก็ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรขนาดนั้น แล้วก็ที่จีนเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งว่า อยากจะบอกกับทุกคนว่า บางทีเนี่ยถ้าเราเห็นในไทยนะคะว่าเป็นไงก็เผื่อใครที่มาผ่านมาดูคลิปนี้แล้วอคติกับจีนหรือว่าแบบไม่ได้ชอบจีนก็ลองมองในมุมพาดูนะคะว่า เราอะยอมรับว่าบางทีเราก็มองว่ามันสกปรกว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเสียงดังมันดูไม่มีมารยาทแต่ว่า บางทีวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็ต่างกันนะเนาะเราก็เหมือนเรียนรู้เขาเราก็มาเรียนรู้เราดีกว่าเนาะเอาเป็นว่าถ้ายังไงคะคืออ๋อแต่อย่าลืมบอกนะคะว่าคนจีนน่ะเขาไม่นิยมใช้มือนะทุกคนเขาจะกินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ใช้มือนะคะเขาจะใช้ตะเกียบนะคะเขาจะไม่นิยมใช้มือถ้าอย่างบ้านเราจับกระดูกหมูมากินเราก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมเท่าไหร่ใช่ไหม อันนี้คือหมายถึงที่บ้านนะแต่ว่าต่อให้เป็นที่บ้านของคนจีนเขาก็จะไม่นิยมใช้มือนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่ะโอเคค่ะทุกคนถ้าไงนะคะพาฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Xingxing Family ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย